เจ็บคอไหม
ไม่เจ็บ
เจ็บคอไหม
ไม่เจ็บ
เจ็บคอไหม
ไม่
เจ็บหน่อย
ทำไม
เจ็บคอได้ปะ
ไม่ได้
ไม่งั้นเข้า tie-in ไม่ได้ไงขายของไม่ได้
อ่ะเจ็บ
อ่ะเจ็บคอไหม
เจ็บ
นี่อร่อยนะนี่ไม่เจ็บก็กินได้นี่ให้กล้องดูด้วยนี่ นี่ยื่นให้กล้องดูเธออันนี้คือฉันจะเล่าให้ฟังว่าฉันไปถ่ายรายการมาเธอ Survivor แล้วนี่ฉันได้อันนี้มาจ้ะแกะให้ดูนะนี่เธอดูนี่ มันอร่อยมากลองกินดูมันอร่อยมากนี่นี่อร่อยจริงๆไทยนี่นี่เธอ
อืม
ชุ่มคอนี่ไอ้นี้จะบอกว่า ยายอ่านไม่ออกเลยอ่ะ มะขามป้อม
คางป้อม
โพโพลิส
โพโพลิส
ผสมวิตามินซีใช่ป่ะมีมะขามป้อมแล้ววอซิส
อือหือ น้ำผึ้ง
น้ำผึ้ง
ใช่ไหม กิ้งกิ้ง
เชลับและขิง
ขิง
<laughs> ขิงและอะไร
ชนิดเม็ดเดียว อ๋อไม่แค่ just one one
ชนิดเม็ด
มันบอกว่า just one
ชนิดเคี้ยว
เออ
เหมือนกัมมี่ไง
อ่าอ่าอ่า yeah
อร่อยไหม
ใช่อร่อย
โพโพลิสใครอยากรู้ว่าอร่อยแค่ไหนไปลองซื้อมากินอร่อยไหม
อร่อย อืม
อร่อยอ่ะ
ให้คอมัน how do I say it, like very fresh
ชุ่มคอ <laughs> วางผิดอีก <laughs> ต้องอย่างนี้เจ็บคอไหมไม่เจ็บแต่กินได้อร่อยชุ่มคอไม่เจ็บคอก็กินได้จ้ะบ๊ายบาย
ไม่เจ็บแล้ว กินได้ อืม